อ่า
โอ้เจ็บตาย กินได้เหรอ ได้ถึงมั้ง
นี่หยดแกงให้กับตัวนี้
ได้อยู่
อยู่ช่วงนี้มันบ่พูด แล้วก็ดึงอันนี้ไว้กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เล็กเกลือ
อืม
สวัสดีครับมื้อนี้อีสานไทยบ้านนอกครับไม่เห็นหยังครับแอดสมโพธิมื้อเนี่ย
ปั้มบักพร้าวเขาคือว่าน้ำมะพร้าวดีแต่ปั้มต้นกินไปได้มือนี่
ปลาบักพร้าว โอ้ ใส่ครับ
กินเรื่องอีหยังล่ะไอ้
มันยังเด็ด
โอ้
ไม่ยังโก้หรือ
มันหาหมองดึงว่าได้มั้ยถ้าแม่น
บอลมึงอย่าไปโยกเว้ย
ถ้าแม่นคอยดึงมองพี่มัน
จับคือกูนี่แหม่
อย่าเถียงกันครับทีมแอดเออ
เออ ก็โยกงองแงงงองแงงอยู่
ไปทั้งเรียนรถเริ่มเริ่มมี
อืม
โยกไปได้โยกลงมาใส่น้ำหุ่นเลยดิ
เสียงเลย
เบื้องหน้าตาครับอืมแต่ละคนนะครับ ได้ทีมแสดงวัยรุ่นมากครับ
เข้าแล้วบัดนี้
ส่วน
ปล่อยรถไปยังนี่ดึงยัง
ว้ายปล่อยจังไหนบ้าง ว่ายมันล้ม
อืม
มันล้มมันในเขาด้วยนั่นน่ะ
เคียง เคียงไอ้โกอยู่ข้างในบ่แม่นน้อยๆดิ
อยากได้อยากได้เครื่องใหม่พอดีครับ
อ่ายุ่นบ่ครับ
ฮะ หาอยู่เครื่องใหม่
ดึงไว้ได้พอ
คือบ่เข้า
เบิ่งหนีออก
ยังหมุนมือลูกพี่ข่อยอีกคือเก่าเอียงก็ได้
เอ้ยคนบ่เคยมี
พี่โกยับไปอีกนะครับมันสิล่ม
น้อยบ่ถึงดอกบ่ฮอดดอก
บ่ฮอด
ไอ้ตัวคุณนะ
ตอนตอนดึงเงินโทรเอิ้นเอิ้นเอิ้นบอกเลยนะครับ
นี่เราใช้ตัวนี้นะ
ขอลองเดี๋ยว แขนเอาเดี๋ยวครับ
ปล่อยรถ ปล่อยจักหน่อยมันบ่ทันขาดง่ายมันเข้านี่หน่อยนึง
มันเขาล็อกดิ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพากัน เอาข้าวมากินนะครับเพิ่นว่าต่อยเท่าหน่วยมันบ่แซ่บครับสิเอาลงมา หมดเลยว่าซั่น นี่นั่นเป็นคือบ่ต่อยกินเท่าหน่วยครับแอดโพด
มันบ่เด็ดเขาว่ามันเด็ด
มันบ่เด็ดเนาะเอาเมื่อต้นเลยบ่ครับ
แมน
โอ้เอาเอาครับเบิ่งครับสิหวานบ่เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
ตายแค่อยู่เฮียนมือแรง
เออ
จัดหนัก
บ่ซื้อคนซื้อเฮ็ดมันซื่อๆ โอ้ย มันบ่ซื้อเนาะ
นี่ต้องหาพิกัดมันตัวป่าตัวตึงสูดินี่
อยู่นั่นอยู่
ปั้มใช่บ่ โอ้ยเวียเขาได้ไปทางนึงดึงไป
มันต่ำหมดเลยมัน
เอา
ไปทำไม
ปัดพวกเป็น
โอ้ถามเลย
เนี่ยใส่เงิน
มาซะเขา
ไม่ว่าจะบอก ออกทางเนาะ ออกทางไปทางมันเลยจะมาตัดกัน
เออเอาไปที่ให้ข้างหลัง ขาดเนาะนี่ก็ลืม ลองไว้ที่ได้ดอกลองไว้ เออแม่ระบาดมาแล้วไปยัง เออ เดี๋ยวมันเผามันไปไปแล้ว
เพียงใดครับ เด็ด
เด็ดเอาความมากินบาทนี่
มันเป็นตัดอันโค้งกับข้าวขาดดึงขาดก็ซื้อเรื่องกันเลย
ปุ่นปวดแล้วไปแนมเลย
เสียเงินต้นต้นบาทเนี่ย
ยัน
ครับ
เฮ็ดตัดลงอีกเนี่ย
ตัดที่ตัดที่พ่อใหญ่ก่อนเลย
โอ้ยแกจังไงกูน้ำเนี่ย
อืม นะ
ตายอย่างนะ
เออเออ
เอาจริงมาเด็
มันมา
โอ้เจ็บตาย
ไปถึงแล้วว่างั้นน่ะ
พอดีครับ
เฮ้ย เสียงไหน
ฮะฮะ
โอ้โหแม่ น้ำเนี่ย
ไม่หรอกเอาแบบก่อน
เอามาเหมือนเหมือนด้วย
เสียงแก่เสียงแก่
หือ เอาเครื่องมาแมวอ่ะ เครื่องมาแมว ใจต้นเติมฟังไหนเนี่ย คุณเมียเนี่ยคุณจังไรไฟต่อ ล่าง นี่แท้ ยังไม่เคยมีฟอง เบิ่งเด้อพี่น้องดกครับบักข้าวก็ได้พูดน่ะแต่ละเสียง แย่แย่ไปก่อนเด้อมาเข้าเดี๋ยวให้แย่แย่กันก่อน เห็นของคนคนน่ะ
ยังกูเฮียน
ฮะ
ยังกูเฮียน
ตัดนี่ก็ว่าขาด
ฮะ
สองอันนี่ยังพริกบ่
เนี่ย
เอานี่ไงน็อตจะกูดู ยิงลงหันเลยบ่
บ่ซอยบ่ซอยเป็นท่อนท่อนหน่อยบ่ ซอยเขาไอ้เนี่ย เขาก็เป็น ท่อนไหน
มันตัดไข่ก็ว่าแห้งอยู่ติ
เครื่องเครื่องนี้มันจะตัด ซอยบ่เป็น
มื้อแลงได้กิน
เอาไปด้วย
ยอดพร้าวบ่ครับนี่
เอาไป
เออ
ที่ใหม่ครับ
ซอยขาโอ้
โอ้เอาแล้ว
ฝานเอายอดพร้าวนะครับพี่น้อง นี่ฝานเอายอดพร้าวนะครับ แกงแซ่บๆครับ หน่วยมันนะครับลงมาแล้ว
ไม่ไปแกงหรอก
แกงว่ะ
แม่น น้ำเสียเสียน้ำน้ำ น้ำเด้ออยู่ในนี่ละ
แกงยอดเปล่า แก้ว
ค่อยๆ เรื่องนี้เอ็ดวิ ว่า กินแตะน้ำบ่เด็ดเออกินแตะน้ำบักพร้าวกับนวลบ่เด็ดว่าซั่น
กินยอด
จัดยอดเลยบาทเนี่ยตายบ่อีได้มาไกลบาทนี่
กินของสูงเดี๋ยวว่ายอดพร้าว นี่พูด
เจ้าจะมุ่งเจ้าจะมุ่งหัวเหนาเลยบ่
บ่หวาน
ฮะ มุ่งหัวเหนาเลย เนี่ยก่อน นี่จังไม่
ว่าเป็นจังซี่บ่
ไอเอ็ดวิมีได้พอดแกงพอเอ็ดวิ
โอ้ยนี่แกงนึงหมดแล้ว
ไหน
ก็จะกินอีกเรื่อยที่เพิ่นบัว
ยิบกับหวาน
จังว่า
มันได้จากนี่มานี่นี่นี่ฮอดนี่นี่
เออ นี่เราแกงตัดออกไป ปอกมึงอีกกันหน่อย
เออตัดออกไป โว้วได้การ
หมอใส่
อืมแซ่บ
เสียงโพด
หืม
นั่นมันได้เบิดเลยน่ะแม่ มันได้หน่อยมันแม่นบ่
แก่แล้วบ่
เนี่ย
นี่พอกันกับมันไง กินได้เหรอ ได้ถึงมั้ง
นี่หยดแกงได้ครับตัวนี้
ได้อยู่
อยู่ช่วงนี้มันบ่พูด เราก็ดึงอันนี้ไว้กู
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปซื้อเอา
ยำบ่เนี่ย
ซื้อเอาเหรอ เนี่ยกินได้เขาจะแกงให้มันเอาไปแกงให้ว่าเราเด่นเด้อเฮ้ยเฮ้ยมาอ่ะอ่ะ เอาไปแกงให้เราเด่นเด้อหวาน หวานเหมาอยู่
โอ้แกง
หืม
ผมบ่แกงจ้ะ
อืม
มึงเนี่ยบ่แกงกินบ่
บ่กินแม่กับแกงมึง
โอ้ นี่เอาไปแกงอ่ะนี่ยอดของแท้ ยอดมะพร้าวดิ เอ้ยยอดมะพร้าวของแท้ มะพร้าวดิ
นี่นะครับ เขาเจ้าเอิญยอดพร้าวไว้ถ่าแกงนะครับ เดี๋ยวทีมงาน เอ่อแอดสมโพธิจะได้แกงมื้อแลงนะครับครับ
นี่ยอด
ต้องเอานี่ไปแกงนี่
ใส่ครับ
นี่ก็ยอดพร้าว
นี่แม่นยอด
เออ
ของแท้นี่
ยอดพร้าววะครับพี่น้องเมื่อเอา
นี่ครับต้องแกงรุ่นนี้ครับ
อืม ต้องแกงรุ่นนี้ นี่ละเขาเอิ้นว่ากินของสูงครับพี่น้องมื้อนี้ แกงยอดพร้าวนะครับมื้อแลง
เห็นที่งานน่ะบุญมาเรามาบุญมาเนี่ยเขาเลยเล่นกินเขา
อืมอันนี้แหละมื้อแลงเลยแกงยอดพร้าวแอดสมโพธิเฮ็ดแกงยอดพร้าว
โอ้ยยังอีกอยู่ตัวโพดป่ะนะ
เอาเอาไว้
เหลือแล้วครับเหลือครับ
เอ็ดไว้ถือไว้
อันนี้คือยอดพร้าวไว้ทาแกงนะพี่น้อง
โอ้กูนายบอกมันตัดมึงเนี่ย
เหลือแต่หมักหลายต้นน่ะลูก
หัน
อืม
หันเอามาใส่
อืม
ดับ
ยอดของแท้
กินได้อยู่ดิ
มียอดของแท้เออยอดของแท้
งามเนาะ
มันงามอยู่แล้ว
นี่เป็นมางามงามดิปีกายไปก่อนนี่ ปีนี้มันเป็นสีต่างๆกันนี่นะ
อันนี้ยอดยอดแท้นี่ยอดยอดบักอันนี้ยอดบักพร้าวเนี่ย
เออยอด
มันยอดต้นเนี่ย
เด็ดไปเลยใบหนึ่งนะครับป้อนพวกเผานี่
บอกว่ามันจีดีงามดิ
นี่บอก
เออ
จะพาลงอีกที
ออกออกเม็ดเลย
นี่ไง
มันเบิดแล้วดูเนี่ย
นั่นมันแม่นเบิดสุโพดนี่
ตัวนี้ล่ะ
ไปให้ ให้พวกวันนี้บันไดตัดกุกคำสางน่ะ ถูกเครื่องใหม่นะ
ในเราเล่นแล้ว
เอองามดี มียอดน้องไปประดับ
นี่อยู่กลางใบพี่น้อง
เฮ้ยกลางใบดูนี่ดอกฮักแน่แหละดอกดอกเข้าอ่ะ เขาย้อนเกิดโดน
เอาเราหน่วยเงี้ยๆนี่เดี๋ยวพี่
อันนี้อยู่นี่
นี่นะมาเข้าดิ
เฮ้ย
เนี่ย
ถ้าเรามันเป็นหน่วยอ่ะน่ะ
นี่เพิ่นมาเข้าดิ
ถ้าเราหน่วยใหญ่มันก็สิออกกันมุ้งน้อยๆก็ต้องกลนมานั่นดิ แต่มันมีหน่วยอ่อนในแก่บ่
แล้วคอยเสี่ยงขึ้นมา
เออ
เพิ่งทายทำเพิ่งงานลูกค้า ไปก็ว่าไปลูกค้าก็ได้
สองเท่าอยู่นั่นบ่
อืม
ตั้งไหนบัดนี้
ฮะ
นักกินแล้วจูเขามีผมไม่หรอ
นี่เราก็กินเรามักจังซี่ สีกจักหน่อยได้ไปประแดกได้สีจักหน่อยยังจัง เราหาใบบางห้ามันกินคุยบัดเนี่ย แซ่บหลาย
นี่เคินว่ายอดพร้าวหากินยากนะพี่น้องของสูงสุด อืมครับ
อันนี้อ่อนโพด อันนี้อ่อน
เล็กเกลือ โอ้ยก็น้อยโพด
อืม แม่งท้องแตกมืออีกแล้วน่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาสามงานนี่ออกกันเหรอพี่
เดี๋ยว
งานเดียว
โอ้โอ้โอ้ ท้องแตกได้กินน้ำมะพร้าวกูเลย อิ่มเอ้า งับไปหัน เพื่ออยากมากิน
โอ้ยพอแล้วพอ
ฮะ อันไหน ว่าไหนเนี่ยพอดี
ให้เลยฝากลูก
โอ้ข้าวสุกให้ลูกน้ำบ่ ข้าวสุก ไปไปเขาไหม เออ เอา เอาข้าวสุกอ่ะ เอา เยอะ ให้ลูกสาวไปเขา
พวกนี้พวกนี้ทำงานซุกเลยซุกขัดซุกแย่เลยเนี่ย